เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
นายช่วยถ่ายรูปให้ฉันได้ไหม
ทำไมนายไม่ถ่ายอะไรที่มันสวยๆงามๆล่ะ
เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
นายเห็นกุญแจฉันหรือเปล่า
นายกินเข้าไปหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ ใครจะไปกินกุญแจ เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
วันหยุดเป็นไงมั่ง
ฉันอ้วนขึ้น
ฉันด้วย เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
ฉันสอบตกฉันเสียใจ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน มันอาจจะยากเกินไปสำหรับหมาโง่ๆ
นายด่าฉันเหรอ เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
ไปกินข้าวกันมะ
ไม่อ่ะวันนี้ฉันไม่หิว
นายกินพิซซ่ามาใช่ไหม เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
ฝากเข้าไปกด Subscribe ช่องของฉันหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
เอ้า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 
อ๋อโอเคโอเค
ทำไมนายฟังภาษาหมารู้เรื่องด้วยอ่ะ
แล้วทำไมนายฟังภาษาหมารู้เรื่องด้วยล่ะ
เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เอ้า
พอ
เอ้าโอเคพอได้แล้ว เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
สมมุติว่าในโลกนี้เหลือนายตัวเดียวจะทำยังไง
และทำไมโลกนี้จะเหลือฉันแค่ตัวเดียวล่ะบ้าปะ
สมมุติอะสมมุติ
หยุดมโน
เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
นายเห็นกุญแจฉันไหมนายกินเข้าไปอีกหรือเปล่า
ไม่อะหาดีๆหรือยัง
ดีแล้ว
เฮ้บ๊อบ
เฮ้เบน
ทำไมเสียงเราสลับกันนะ
เจ้ามนุษย์
ขอโทษค่ะ
เฮ้บ๊อบ
เฮ้บ๊อบเฮ้เบน <laughs> พอแล้ว อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะหวังว่าพวกเธอจะชอบเบนกับม็อบ EP 2 นะคะของเก่าของแขกที่พวกเธอขอกันมาเยอะมากๆเลยถ้าอยากให้เราทำ EP ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าพวกเธอชอบจริงๆนะคือถ้าใครคิดมุกอะไรออกก็ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างนะคะไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ See you later บ๊ายบาย
เฮ้บ๊อบเฮ้เบน
<coughs>